น่ารัก วิกกี้ แชร์ความทะเล้นของน้องวิริน ฉายแววนักแสดงตามพ่อเวียร์ ศุกลวัฒน์ สำหรับครอบครัวของพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์กับภรรยาสาวคนสวย วิกกี้ พีมนต์ญา และลูกสาวน้องวิริน น่ารักสดใสมากๆเลยค่ะ โดยมักจะมีความน่ารักของสามคนพ่อแม่ลูก ออกมาฝากแฟนคลับเสมอเลย ซึ่งตอนนี้น้องวิรินก็อายุได้ประมาณ เก้า เดือนกว่าๆแล้วค่ะ บอกเลยว่าสาวน้อยมีพัฒนาการที่ดีมากๆ ส่วนทางด้านของเวียร์นั้นก็เห่อลูกสาวหนักมากๆ ใน ไอ จี ตอนนี้มีแต่รูปของสาวน้อยเต็มไปหมด ล่าสุดวิกกี้ได้ออกมาแจกความน่ารักสดใสคู่กับลูกสาวสุดที่รัก แถมงานนี้น้องวิรินยังทำหน้าตาสุดทะเล้นอีกด้วย จนคุณแม่แซวว่าเป็นนักแสดงท่านหนึ่งเลย โดยวิกกี้โพสต์ภาพพร้อมระบุว่า Actress ท่านหนึ่ง หมั่นเขี้ยวจังเลย โอ้ยน่ารักทั้งคุณแม่แล้วก็ลูกสาวเลย น้องวิรินยืนได้แล้ว แถมยังยิ้มสู้กล้องเก่งมากๆอีกด้วย พี่ๆเข้ามาชมรัวๆเลยว่า โอ้ยน่ารักจังเลยเจ้าเด็ก ยืนกอดหมามีเก่งแล้วนะ น่ารักทั้งคู่ค่ะ น่ารักเหลือเกินหนูน้อยวิรินของป้าป้าเวีย น่ารักที่สุดเลยค่ะ สาวน้อยฉายแววนักแสดงตามรอยของพ่อเวียแล้วสุดยอดไปเลย